สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาว วาวา by Norway มาอีกแล้วสิไปเบิ้งเฮ็ดเด้อจ้าเดิมเมื่อวานเนี่ยโอ้ย
ไปถอยลงไปเลย
แบบ สุดสุดอุ้ย
เฮ้ยสุดจนแล้วสุดเลย
สุดอีหลี
สุดเลย
สุดเลยตอนนี้เนี่ยสุด
เอาตั้งตั้งตั้งเราโมเดลฝนกับตกเนาะแต่ว่าเราก็อยากเข้าป่าไปเลาะเบิงจักหน่อยจ้ะ เผื่อ อดใจไม่ไหว
ทางเข้าบ้านตรีก็แคบแคบด้วยจ้ะ
เออรถคนที่แบบขับเก่งเท่านั้นที่จะเข้าได้คนแล้วคน
ปัดทิเธออ่าฮะ
ไปได้บอตรงนั้นแม่
ไปได้
ถอยหลายโดดเทือละเนาะ เดี๋ยวเราลุ้นน้ำกันด้วยจ้าพี่น้องวันนี้เขาจะมานบ่ค่ะแต่ที่แน่ๆคือเห็ดผึ้งขาลาย
ถ้าเป็นวินสิปีนก่อน สิปีนก่อน
ว่าขับรถเก่งมาก
โอ้ยว่าไป
เลย
ว่า
ขนาดแต่นั้นขนาดที่มันยังปีนได้เนาะก็เก่งยังไง ขนาดหิมะก็ยังปีนมาแล้ว
โอเคได้ละตั้งลำได้ละ
ไปแล้วจ้า หมด อู้ดอกไม้สวยจังเลย ไปเดี๋ยวเขาไปรอกันที่ ไปเบิ่งในบรรยากาศในป่าเลยจ้า จ้าวันนี้มีฝนตกนะคะ แต่เราก็อยากไปค่ะ ไปสำรวจจักน้อยนึงค่ะ
น่ะเลี้ยว นิสัยบดีมาเหลียวแต่มองนี่นะเธอน่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวปุ๊บ
เลี้ยวก็ไม่พ้นนะคะ
ต้องถอยอีกค่ะ ถ้ารถคันใหญ่ก็คงไม่ได้แล้วค่ะ เจนันจะติดอยู่นี่มั้ยวะจะติดหิมะเนาะ
โบติดหิมะ
เออ
<laughs> พ่อเฮ็ดพ่อเฮ็ด อุ้ยใส่ล่ะ นี่จ้าเห็ดเหลืองเห็ดเหลืองเด้อจ้า ว้าย เห็ดเหลืองค่ะมื้อนี้ เห็นแวบๆ หลายอยู่นะ นี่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  ปึ๊บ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  เข้าก็เก็บไปเก็บสะสมเอาไปก่อนนะค่ะ ฮึบ เฮ็ดพึ่งเอ้ย บ่แม่น กลบให้เขาก่อน เขาสิได้เกิดใหม่เนาะ มันก็ขึ้นตะมุตะมิตอนนี้นะ ฮึบฮึบฮึบ อันนี้น้อยๆ เฮาบ่เอา ฮึบฮึบ เฮ้ย เบิ่งก่อนนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะน้องตรี เห็นบ่จ้า เดินไปไหนคะ เหรอ ไม่มีบ่ พุ้นน่ะ ร่มข่อย <laughs> มันเห็นเห็ดเหลืองมันขึ้น ตะโมะ แม่แม่ นี่เลย อุ๊ย อุ๊ย พอได้ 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 จ๋า พอละบ่ มื้อนี้ปลาบ่แตกเด้อจ้ะ <laughs> ปลายังเป็นไข่อยู่ <laughs> ฮุบร่มก่อนเด้อ ชึบ เอาร่มมานำ กันฝนตก มันก็ตกอีหลีเด้ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเปียกซอกลอกแซกแลกอยู่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางพุ้น สุดยอดเลยค่ะ มาฮอดหลังบ้านป้าก้อยเด้อค่ะ แม่นหลังบ้านป้าก้อยปะเนี่ย อันนี้เป็นหลังบ้านป้าก้อยเนาะจ้ะ ขึ้นเขามาฮอดพี้เลย ได้สุดยอดบ่ หอบแฮกๆ ปานขึ้นเขาแล้วเนี่ย จอดรถอยู่ตีนเขาปู๊น อันนี้คือเมืองหม่อมนะคะ ก็เห็นทะเลสุดกว้างขอบฟ้าเลยเด้อ ไปหาเห็ดต่อ คันมันมีเนาะ หาเห็ด เห็ดอิหยัง บ่มี <laughs> คนแบกร่ม <laughs> คนแบกร่มจ้า เห็นบ่ ตรี เห็นบ่ล่ะ ฮะ ส่องเบิ่ง อุ๊ย เดี๋ยวเด้อ เห็ดอันนี้คิดว่ากินบ่ได้ ไม่น่าจะกินได้นะ เพราะว่ามันกินบ่ได้ มันเหลืองคือกัน งามเนาะ เฮ้ย เห็ดหยังไผฮู้บอกแหน่เด้อจ้า ฮะ กับป่าเก่าเฮา เห็ดเนี่ย เห็ดงามงาม แต่ว่ากินบ่ได้หรอวะ อุ๊ย เฮาขึ้น <laughs> มันข้ามได้บ่น่ะ ฮะ ข้ามหยังเกาะ ตรงไปเลยเหรอ เว้ย เบิ่งนะ ตรงไปข้างหลังว่าซั่น ไปทางใด ทางนี้บ่ โอเค เค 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 มันหก อึ้ง อุ้ย ตึงๆ <laughs> มันมื่น เนี่ย เนี่ย มันมื่น มื่นขนาดเลยเด้อ
ระวังนะ เสียงหักไม่คุ้มเด้
บ่เลย
เข้าไปป่าเก่าเฮา ไปเล่นที่เดิม มันจะขึ้นอีกแล้ว
ไปที่เดิม มองเฮาเติม
มันก็กลับเข้ามา
บ่มี เฮาก็อีกฝั่งนึงเนาะ เสียดายเราปิดประตูบ่ให้เฮาเข้าเนาะ ไป เรากลับละ ไปเบิ่ง จักแล้ว สิเก็บเลยติ
โอ้ ไม่ได้
อย่า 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 หันเด้ หันเด้ เห็ดหยังนี่
บ่ได้
เห็ดนี่ นี่ แดงๆ นี่แดงๆ
อันนี้มันไม่ได้
อ๋อ ฮะ
มันขึ้นเห็ดตัวเอง
ที่เมื่อวานพี่จับหันเด้
เอาไปป่าเก่าดีกว่า ป่านี่มีค่ะ
ป่านี้บ่มี ป่านี้บ่มี คือปิดจ็อบค่ะ ป่านี้
ฮะ หมุนหมด เห็ด เห็ดก้อย ไป
หาเห็ด เห็ดก็บ่มี มีแต่เห็ดอีหยัง
ไป
เห็ดมันจางแล้ว
ไป ไป เมื่อกี้ตื่นอันนี้ ตื่นไอ้กวาง
อยู่ๆ กวางมันกระโดดบวบเลย
อะไรอะ ยัง
เห็นเหลืองๆ นึกว่าเห็ด
ใบไม้
โอ๊ย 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 หางปลา
หรือว่าตรงนี้มันจะมีไหม ไปค่ะ ไปหากินแจ่วฮ้อนดีกว่า
ไป
ไปหากินแจ่วฮ้อนดีกว่า บ๊ายบาย
ป๊าดสะพาน เป็นฮูเป็นฮูเด้อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวเด้อ สะพานเป็นรู ไปละ คนแบกร่ม <laughs> อุ้ยเนี่ยค่ะ อันนี้มันขึ้นน้อยนึงนะคะ บ่หลายบ่หลาย บ่หลายก็บ่เอา พอเบิงพอเบิง แวบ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  เห็นแม่มัน ลูกมันก็ต้องอยู่แถวนี้ นี่ได้แล้วลูกมัน มันก็ต้องมีลูกมันอีกแล้วว่า เดี๋ยวเด้อ นี่นี่ เป็นจังได คอยว่าแล้วแม่อุ้ยแม่มันอยู่แถวนี้ลูกมันต้องโอ๊ยเดี๋ยวเด้อ มันเป็นทางสั้น นี่ ว่าแล้ว ท่านพ่อแม่มันลูกมันก็ต้องอยู่แถวนี้ละ เดี๋ยวเด้อ พอได้อยู่เด้อ เพราะว่า เห็นแม่มันนี่เด้อ แม่หรือพ่อนี่ล่ะ <laughs> หาอีกหาอีก ชุบ เพราะว่า ป่ามันทึบๆเนาะเราก็ต้องเคลียร์หางสีเนี่ย ฮะ ยังเกาะ ได้บ่ ได้สองดอก อย่า เห็นแม่มันคิดว่าลูกมันต้องอยู่น้ำแถวนี้ล่ะ โอ้ย คนมันเก่งเนาะสู <laughs> ฮะ ได้บ่ได้บ่ ถอยถอย เฮ้ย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  ฮะ ได้บ่จ้า ดอกเดียว <laughs> หลอกแล้วมึงไม่มันดิ ไม่มันเลย เพราะว่าเขาพักกันไปพักกันเก็บเบิดแล้ว ฝนมันตกหนนะ รออีกจักหน่อยหั่นละ มาเบิ่งแถวนี้กันนะมีบ่ บางทีก็ตาบ่ดีเนาะ มันมืดมืด คิดว่าเธอ ไปดูสิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเมื่อวานนี่ เพราะว่ามานี่เนาะ เมื่อวานนี่ทากมันเกาะ มื้อนี้เด้อ ทากมันอยู่บ่ ดูสิ ไปแล้ว ทากไปแล้ว แต่บ่เอา <laughs> ทากมันไปแล้ว แต่บ่เอาคือเก่า สตรอเบอรี่ปะ สตรอเบอรี่